เราใช้ชีวิตนะคะเรามีในเรื่องราวของทรัพยากรในการเกื้อกูลชีวิตเราอย่างมากมายเหลือเฟือค่ะและทรัพยากรทั้งหมดที่จะมาเกื้อกูลเรามีตัวเงินเป็นตัวเล่นแร่แปรธาตุหรือเป็นตัวกลางเป็นพลังงานที่นะคะไว้สำหรับให้เราแลกเปลี่ยนและนะคะเพิ่มมูลค่าในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตค่ะถ้าเราเฉลี่ยนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะเฉลี่ยในการใช้เงินนั่นหมายถึงว่าเฉลี่ยนะคะว่าเราใช้ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันเนี่ยเอามาแล้วเนี่ยเฉลี่ยเราใช้วันละเท่าไหร่ก็เอาจำนวนที่เฉลี่ยนั่นแหละเช่นใช้วันละ100นะคะซึ่งหาได้ยากมากถูกไหมคะก็เอา100นี่แหละมาคูณ365วันคือ1ปีแล้วเราอายุเท่าไหร่เอามาคูณจำนวนปีที่เรามีอายุอยู่นั่นแหละค่ะคือจำนวนเงินที่เราใช้นับล้านล้านแล้ว